สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องฟาร์มถั่วงอกบ้านครู นะครับ วันนี้นะครับจะมา พูดถึงเรื่องฮอร์โมน นะครับ ฮอร์โมนที่ ฟาร์มถั่วงอก นิยมใช้กัน นะครับ แล้วก็จะมาบอกวิธีการนับชั่วโมงนะครับ นับชั่วโมงแล้วก็นับวัน นะครับ ว่าวิธีการนับชั่วโมงนับวันเนี่ย แล้วก็ลดฮอร์โมนเนี่ย นะครับมันมันมันต้องนับยังไง นะครับ ก็คือมี สมาชิกนะครับทักเข้ามาถามนะครับ หลายท่านแล้ว ท่านที่หนึ่งท่านที่สองท่านที่สาม สามคนนะครับเข้ามาถาม เกี่ยวกับฮอร์โมนนะครับวิธีการใช้ฮอร์โมนวิธีการลดฮอร์โมน นะครับก่อนอื่นต้องบอกเกี่ยวกับระบบฮอร์โมนก่อนนะครับฮอร์โมนเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใช้นะครับเราไม่ใช้เนี่ย มันก็ไม่สามารถควบคุมคุณภาพนะครับไม่สามารถควบคุมคุณภาพของถั่วงอกได้ นะครับควบคุมคุณภาพถั่วงอกไม่ได้เราจะบังคับให้มันอ้วน นะครับให้มัน สูง บังคับให้มันไม่มีรากไม่ได้นะครับไอ้พวกไอ้ไอ้สามสี่อย่างเนี่ยคือฮอร์โมนมันช่วยได้ทั้งหมดเลย นะครับ วิธีการนับ นะวิธีการนับวัน เอาเป็นวิธีการนับชั่วโมงก่อนนะครับ ทางทางทางฟาร์มถั่วงอกบ้านครูเนี่ยนะครับ จะนับเป็นชั่วโมงจะง่ายกว่านะครับ เราแช่ถั่วไว้แปดชั่วโมง นะครับกระบวนการแช่ถั่วเนี่ยก็มีฮอร์โมนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ เราจะยกตัวอย่างจะยกตัวอย่างนะครับอัตราส่วนนะครับเอาเอาแค่ถั่วแขกดำพม่าหนึ่งกิโล นะครับเอาแค่ถั่วแขกดำพม่าหนึ่งกิโลพอนะครับอัตราส่วนมันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับถ้าใครเพาะสองกิโลเพาะสามกิโลเนี่ยก็ไปเพิ่มอัตราส่วนเอาเองนะครับเราจะยกอัตราส่วน ถั่วแขกหนึ่งกิโลเนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับมันจะง่ายกว่ามันมันจะแล้วใครที่เพาะเพาะ มากกว่านี้เนี่ยก็จะไปเพิ่มปริมาณและเพิ่มอัตราส่วนได้นะครับกระบวนการแช่เนี่ยนะครับ ถั่วแขกดำพม่าหนึ่งกิโลนะครับแล้วก็เราจะใช้ฮอร์โมน ฮอร์โมนตัวสีแดงนะครับเพื่อไม่ให้มันมีรากยาวนะครับหรือว่าเขาเรียกฮอร์โมนตัดรากนะครับถั่วคอถั่วแขกดำพม่าหนึ่งกิโลแล้วก็ฮอร์โมนสองซีซี นะครับสองซีซีแล้วก็น้ำสองลิตร นะครับน้ำสองลิตร ถ้าใครกลัวมันเน่า ก็ใส่แป้งนะครับแป้งกันเชื้อราแป้งกันเน่าได้นะครับแต่ทางฟาร์มของเราเนี่ยจะจะจะไม่ได้ใช้นะครับฟาร์มของเราจะไม่ได้ใช้แป้งกันเชื้อราแป้งกันเน่านะครับถ้าใครต้องการที่จะใช้เนี่ยก็ใส่สักหนึ่งช้อนชา นะครับแล้วก็แช่ไว้แปดชั่วโมง นะครับอ่านี่คือกระบวนการแช่ถั่วกระบวนการแช่ถั่วเนี่ยคือมีฮอร์โมนมาเกี่ยวข้องแล้ว นะครับเคยที่ฟาร์มเราเคยลืมนะครับลืม ลืมลืมลืมใส่ฮอร์โมนตอนแช่ถั่วแต่ก็มาใส่ฮอร์โมนปกติทุกวันทุกวันทุกวันนะครับผลปรากฏว่านะครับผลปรากฏว่าพอครบพอครบวันเก็บเกี่ยวนะครับสี่วันครึ่งหรือห้าวันเนี่ยนะครับต้นก็สวย นะฮะต้นก็สวยแต่ว่ารากนะครับรากมันจะยาวรากมันจะยาว รากมันจะยาวกว่าปกติไอ้ไอ้ไอ้รากตรงนี้มันเนี่ยเนี่ยรากตรงนี้มันนะครับมันจะยาวออกมาประมาณนี้ยาวออกมาครึ่งนึงนี่เพราะว่าลืมลืมลืมใส่ฮอร์โมนเอ่อฮอร์โมนตัดราก นะฮอร์โมนหยุดรากนะครับตอนแช่ถั่วนะครับก็เลยว่ากระบวนการแช่ถั่วเนี่ยเราต้องใช้ฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว นะครับถั่วถั่วแขกดำพม่าหนึ่งกิโล นะครับฮอร์โมนสีแดงฮอร์โมนตัดรากเนี่ยสองซีซีน้ำสองลิตร นะแล้วก็แป้งแป้งกันเชื้อราใครจะใส่หรือไม่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรแต่ทางฟาร์มเราไม่ใส่แล้วก็แช่ไว้แปดชั่วโมง นะครับทางฟาร์มเราเนี่ยจะทำอย่างนี้ทุกวันก็คือจะแช่ไว้ตอนประมาณสี่ทุ่ม เราเราเราบอกก่อนว่าฟาร์มเราเนี่ยเป็นระบบ ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นระบบน้ำอัตโนมัติไม่ใช่เป็นระบบน้ำวนนะครับฟาร์มเราเนี่ยเป็นระบบรดน้ำด้วยมือด้วยสายยางนะรดน้ำทิ้งเลยรดน้ำทิ้งไม่ได้เก็บน้ำไว้ นะครับกระบวนการหยุดน้ำเนี่ยเราลดได้เต็มที่ตอนกลางคืนเนี่ยเต็มที่เนี่ยก็คือตอนสี่ทุ่ม นะแล้วเราก็มาลดอีกทีตอนหกโมงเช้านี่นี่นี่บอกก่อนว่าฟาร์มของเราไม่ได้ใช้ระบบน้ำวนไม่ได้ใช้ระบบน้ำอัตโนมัตินะครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะ มันจะช่วยลดต้นทุนได้เยอะ นะครับช่วยลดต้นทุนได้เยอะเดี๋ยวค่อยมาอธิบายอีกทีนึงเกี่ยวกับการผลิตการลดต้นทุน low cost อะไรต่างๆนะครับเราจะแช่แช่ถั่วไว้สี่ทุ่ม นะครับของทุกวันนะฮะสี่ทุ่มแล้วตอนเช้าหกโมงนะครับตอนเช้าหกโมงเราก็มา เอ่อ เอาถั่ว นะครับถั่วที่แช่ไว้เนี่ยไม่ต้องล้างอะไรเลยนะครับเอาถั่วลงเทลงไปในถังเพาะเลย นะครับพอเราเทถั่วลงไปในถังเพาะแล้วเนี่ยนะครับเรานับเป็นศูนย์ชั่วโมง นะครับเรานับเป็นศูนย์ชั่วโมงตอนหกโมงเช้าเนี่ยเรานับเป็นศูนย์ชั่วโมง แล้วหลังจากนี้เราก็เริ่มนับได้แล้วเราก็เริ่มนับสะดวกแล้วนับเป็นวันนับเป็นชั่วโมงได้แล้วหกโมงเช้าหกโมงเช้าอีกวันหนึ่ง หกโมงเช้าวันถัดไปมันก็กลายเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับหรือหนึ่งวัน เอาใหม่นะครับ เราเทถั่วลงถังเพาะตอนหกโมงเช้า นะครับนับเป็นศูนย์ชั่วโมง นะหรือว่ายังไม่ถึงวันก็ยังไม่ถึงวันเป็นเป็นศูนย์ชั่วโมงพอหกโมงเช้าวันถัดไป คราวนี้ก็เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วหรือเป็นหนึ่งวันแล้ว นะครับพอครบหนึ่งวันแล้วเนี่ยนะครับอัตราสูอัตราถั่วเนี่ยหนึ่ง หนึ่งกิโลเนี่ยอพอครบหนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราต้องลดฮอร์โมน สีแดง นะฮะสีแดงจะใช้จะใช้จะใช้แค่ครั้งเดียวใช้ในการอ่าอ่าใช้ในการลดอ่ะใช้แค่ครั้งเดียวแต่ใช้ในการแช่ด้วยนะครับฮอร์โมนสีแดงจะมีบทบาทแค่นี้เองใช้แช่ถั่วกับใช้ลดตอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันฮอร์โมนสีแดงถั่วหนึ่งกิโลฮอร์โมนสีแดงหนึ่งซีซีน้ำหนึ่งลิตรคนในฝักบัวเท่ากันแล้วก็ลด อ่าอันนี้จบกระบวนการจบกระบวนการหนึ่งวันนะครับหนึ่งวัน พอถัดไปอีกวันหนึ่งหกโมงของอีกวันหนึ่ง มากินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วคราวนี้ก็เป็น สี่สิบแปดชั่วโมง อ่าเป็นสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับหกวันอ่าหกโมงของอีกวันหนึ่งเป็นสี่สิบแปดชั่วโมงพอสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ย เราก็ต้องใช้ฮอร์โมนตัวสีเขียวบางท่านก็ใช้ฮอร์โมนสีฟ้านะครับสีฟ้าคือ อ่า อ้วนยาวหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะสีฟ้าอ้วนยาวแต่ที่ฟาร์มใช้สีเขียวสีเขียวคืออ้วนสั้นอ้วนสั้นนี่คือจะได้น้ำหนักดีนะครับมันจะอ้วนแต่มันก็มันก็ไม่ได้สั้นมากครับเนี่ยกระบวนเอ่อดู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 ตัวอย่างเนี่ยฮะ มันก็จะมาอัน อัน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 นี้ไม่นับนะครับอันนี้ตกเกรดนะอันนี้ตกเกรดอันนี้ไม่นับนะครับมันมันก็จะประมาณนี้แหละมันมันถือว่ามันมันมันก็ไม่สั้นมากนะครับนี่ฮะ เนี่ย ประมาณเจ็ดเซนติเมตร นะเจ็ดซมนี่นะนี่ใช้ฮอร์โมนอ้วนสั้นนะหรือว่าสีเขียว นะครับ พอครบสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วเนี่ยเราก็ ลดฮอร์โมนสีเขียวนะครับที่ฟาร์มใช้สีเขียวนะอ้วนสั้นนะครับอัตราส่วนก็คือถั่วหนึ่งกิโลใช่ไหมฮะฮอร์โมนหนึ่งซีซีน้ำหนึ่งลิตรแล้วก็คนๆแล้วก็ลด นะครับแล้วก็ลด อันนี้คือสี่สิบแปดชั่วโมง แล้วก็เจ็ดสิบสองชั่วโมงเหมือนกันเจ็ดสิบสองพอครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วเนี่ยเราก็ใช้ฮอร์โมนสีเขียวเหมือนกันหกโมงของวันถัดไปเนี่ยเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ยเราก็ใช้ฮอร์โมนสีเขียว นะครับฮอร์โมนหนึ่งซีซีต่อถั่วถั่วหนึ่งกิโลแล้วก็น้ำหนึ่งลิตรแล้วก็ลดไป อ่ามันจะลด สี่สิบแปดชั่วโมงสีเขียวนะพูดถึงสีเขียวนะสี่สิบแปดชั่วโมงเจ็ดสิบสองชั่วโมงเก้าสิบหกชั่วโมง นะครับแล้ววันสุดท้ายนี่หนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงคือวันเก็บเกี่ยวคือเราไม่ต้องลดแล้วจะมาบอกเทคนิคการลดฮอร์โมนถ้าเราลดไม่ดีหรือว่าคำนวณเวลาผิดพลาด นะครับถั่วอาจจะเสียหายหรือถั่วอาจจะน็อกหรือถั่วอาจจะไม่เน่าได้ นะครับ การลดฮอร์โมนเนี่ยการลดฮอร์โมนเนี่ยนะครับอันอันอันนี้เข้าใจเข้าใจแล้วนะครับว่าการลดฮอร์โมนเนี่ยการแช่ฮอร์โมนสรุปการแช่ฮอร์โมนสีแดงก่อนสีแดงเนี่ยจะใช้แช่ถั่วด้วยแล้วก็ใช้ลดแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่คือจบของฮอร์โมนสีแดงนะที่ฟาร์มใช้นะต่อไปเมื่อครบสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วเนี่ยสี่สิบแปดชั่วโมงเราจะใช้ฮอร์โมนสีเขียว เจ็ดสิบสองชั่วโมงจะใช้สีเขียว เก้าสิบหกชั่วโมงจะใช้สีเขียว นะจะใช้แค่ถึงแค่เก้าสิบหกชั่วโมงเองพอวันถัดไปหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงนี่คือเก็บเกี่ยวแล้ว นะครับเก็บเกี่ยวแล้วคือเรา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 ไม่ได้ลดฮอร์โมนแล้ว อันนี้จบกระบวนการแล้วจบกระบวนการจนเก็บเกี่ยวแล้ว นะครับ การใช้ฮอร์โมนฟาร์มเราเนี่ยฟาร์มเราเนี่ยรดน้ำรอบสุดท้ายด้วยมือเนี่ยได้แค่ตอนสี่ทุ่ม นะครับสี่ทุ่มเราก็ลดไปเลยลดให้ชุ่มไปเลยนะครับลดประมาณห้านาทีลดด้วยสายสายยางเนี่ยแล้วก็จะมีจะมีกะละมังที่เจาะรูเป็นรูเนี่ยที่วางไว้บนวางไว้บน ปากปากถังเพาะเนี่ยแล้วเราก็เอาสายยางวางไว้บนน้ำมันก็จะไหลกระจายลงไปสักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนี่รดน้ำรอบสุดท้ายนะครับรดน้ำรอบสุดท้ายเนี่ย ตอนสี่ทุ่มแล้ว รดอีกทีเนี่ย รดอีกทีของวันถัดไปแล้ว คือตอนกลางคืนเราจะไม่รดแล้วนี่นี่เฉพาะของฟาร์มเรานะนี่คือของฟาร์มเราตอนกลางคืนเราไม่รดแล้วเราไปรดอีกทีเนี่ยเราตื่นเช้าหกโมง เพราะปกติเราจะตื่นมาล้างถั่ว ล้างถั่วส่งขายตอนตีสี่นะครับถั่วเราจะตื่นขึ้นมาล้างทุกวันแล้วส่งขายเช้าตีสี่ทุกวัน นะครับถั่วเราจะล้างสองรอบนะครับล้างตอนตีสี่ แล้วก็ล้างตอนหกโมงเย็นนะครับของทุกวัน เราตื่นขึ้นมาตีสี่เราก็ล้างถั่วปกติแต่พอหกโมง นะครับพอหกโมงเราก็มารดน้ำรอบแรกก่อน รดน้ำรอบแรกก่อนนะครับอันนี้ฟังดีๆนะหกโมงเรามารดน้ำรอบแรกก่อนใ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 นถังทุกถังพอเจ็ดโมง พอเจ็ดโมงเนี่ยเราก็มาเริ่มใส่ซีใส่ใส่ฮอร์โมน นะครับเราก็มาใส่ฮอร์โมนแล้วนะฮอร์โมนไอไอตัวไหนครบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ใส่ฮอร์โมนแดงตัวไหนครบสี่สิบแปดชั่วโมงก็ใส่ฮอร์โมนเขียวตัวไหนครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็ใส่ฮอร์โมนเขียวตัวไหนครบเก้าสิบหกชั่วโมงก็ใส่ตัวฮอร์โมนเขียว นะเราก็มาใส่ฮอร์โมนนะตื่นเช้ามาหกโมงเราลดน้ำก่อนนะครับแล้วเราทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วพอเจ็ดโมงเนี่ยเรามาลดฮอร์โมน นะครับเจ็ดโมงเรามาลดฮอร์โมน แล้วพอเราลดฮอร์โมนตอนเจ็ดโมงเสร็จแล้วเนี่ยแปดโมง แปดโมงเราก็ต้องมารีบมาลดน้ำแล้วนะครับเราทิ้งไว้นานไม่ได้ฮอร์โมนเนี่ย ถ้าเราถ้าเราถ้าเราทิ้งฮอร์โมนไว้นานเนี่ยมันจะมีผลต่อถั่วงอกนะครับอาจจะทำให้ถั่วงอกเอ่อเน่าได้ทำให้ถั่วงอกถั่วงอกน็อกฮอร์โมนได้ทำให้ถั่วงอกไม่โตได้ นะทำให้ถั่วงอกเอ่อเกิดปัญหาได้ นะเราลดฮอร์โมนตอนเจ็ดโมงพอแปดโมงเนี่ย เราก็ต้องมาลดน้ำปกติแล้วลดให้ชุ่มลดให้เยอะ นะพอลดพอกระบวนการถึงแปดโมงแล้วเนี่ย ก็คือตอนนี้แหละเราก็ ลดทุกสองชั่วโมงได้ปกติแล้ว นะแปดโมงที่ฟาร์มจะลดแปดโมง ลดน้ำ แปดโมงเก้าโมงสิบโมงลดน้ำเที่ยงลดน้ำบ่ายสองโมงลดน้ำบ่ายสี่โมงลดน้ำหกโมงลดน้ำ สองทุ่มลดน้ำสี่ทุ่มลดน้ำรอบสุดท้ายแค่นี้เอง นะครับแล้วผลผลิตผลผลิตผลผลิตก็ออกมาค่อนข้างจะดีแล้วก็สวยเนี่ยฮะผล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 ิตของฟาร์มเรานะลูกค้าลูกค้าก็ชอบติดใจ นะแล้วก็ส่งประจำ นะครับอันนี้คือกระบวนการลดฮอร์โมนและกระบวนการนับ วัน ถ้า สมาชิกนะครับนับเป็นนับเป็นรายรายชั่วโมงจะง่ายกว่านับวันนะครับนับเป็นรายชั่วโมงจะง่ายกว่าที่บอกว่าลงถังเพาะปุ๊บเรานับศูนย์ชั่วโมงลงถังเพาะปุ๊บเรานับศูนย์ชั่วโมงแล้วถัดไปอีกวันหนึ่งนะสมมุติเราที่ฟาร์มเนี่ยลงถังเพาะหกโมงเช้าหกโมงเช้าของอีกวันหนึ่งเราก็นับเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงหกโมงเช้าของวันถัดไปเราก็นับเป็นแปดสี่สี่ สี่สิบแปดชั่วโมงหกโมงเช้าของวันถัดไปนับเป็นเจ็ดสิบสองชั่วโมงหกโมงเช้าของวันถัดไปก็นับเป็นเก้าสิบหกชั่วโมงวันสุดท้ายวันเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมง นะครับฟาร์มเราบางทีก็เก็บ เก็บสี่วันครึ่งบางทีก็ยังไม่ถึงห้าวันนะครับเพราะว่าถั่วถั่วแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์แต่ละยี่ห้อเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตมันจะไม่เท่ากัน นะครับบางยี่ห้อก็เติบโตไวบางยี่ห้อก็เติบโตช้านะครับเราก็ต้องลองเพาะแล้วลองหาประสบการณ์ไป นะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มาพูดถึง นะครับการ การลดฮอร์โมนการนับวัน การนับชั่วโมง นะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สมาชิก ที่ยังไม่ทราบที่ยังสงสัยที่ยังข้องใจหรือว่าสมาชิก ที่อาจจะทราบแล้วแหละแต่ว่าอาจจะใช้เทคนิคไม่เหมือนกับฟาร์มเราหรือว่า ใช้กันคนละแบบกับฟาร์มเราเนี่ยก็ได้มารู้ได้มาเรียนรู้ด้วยกันว่าฟาร์มเราเนี่ยใช้แบบนี้ นะแล้วก็ผลผลิตออกมาก็ค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะสวยถั่วงอกได้มาตรฐาน นะครับถั่วงอกที่ได้มาตรฐานเนี่ยก็คือเพาะแล้วเนี่ย การเน่าแซมเนี่ย การเน่าแซมหมายความว่าในถังเพาะเนี่ยไอ้ต้นที่มันเน่าๆดำๆเนี่ยมันจะมีเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมันมันจะน้อยนะครับอันนี้คือเมล็ดพันธุ์ดีมากแต่ถ้าเราเพาะแล้วเนี่ยการเน่าแซมเยอะหรือเน่าเน่าเป็นกระจุกเยอะๆเนี่ยเมล็ดพันธุ์ไม่ดีนะการเพาะถั่วงอกเนี่ยดีไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเพาะเลยเมล็ดพันธุ์ต้องดีนะครับ วันนี้เราก็ มาเล่าถึงนะครับเกี่ยวกับการนับวันการนับชั่วโมงการลดฮอร์โมนการใส่ฮอร์โมนหรือหลายๆท่านใช้ฮอร์โมนชนิดไหนแบบไหนก็เอามาปรับประยุกต์ใช้ ด้วยกันได้ แต่ข้อสำคัญเนี่ยก็คือการเพาะถั่วงอกเพื่อการค้าเนี่ยนะครับฮอร์โมนเนี่ย ฮอร์โมนเนี่ยจำเป็นต้องใช้ นะครับถามว่าฮอร์โมนเป็นสารเคมีไหมเราก็บอกตรงๆแล้วว่าฮอร์โมนเนี่ยก็คือสารเคมี นะครับแต่ว่า ผู้ผลิตเขาบอกว่าเป็นเขา confirm แล้วว่าเป็นสารเคมีชนิดอ่อนนะครับแล้วก็ไม่ตกค้าง นะครับแล้วไม่ตกค้างมันก็ละลายไปกับน้ำ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับมีปัญหาอะไรสอบถาม นะครับทัก มาถามปัญหาได้ นะครับยินดีตอบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ